สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับ ทริปวันนี้นะครับผมก็มีสินค้าเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็ยังอยู่ในทริปของ แปรงถ่านนะครับ ยังอยู่ในทริปของแปรงถ่านนะครับ ตัวนี้เป็นแปรงถ่าน number นะครับ CB 54นะครับ Makita ของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับขนาดนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้าง อยู่ที่ 7.2 มิลนะครับ 7.2 มิลนะครับ ความยาวนะครับ ความยาว 11 มิลนะครับ ความยาว 11 มิลนะครับ ความหนานะครับ 4.5 มิลนะครับ ความหนา 4.5 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับราคาคู่ละ 65 บาทนะครับ ราคาคู่ละ 65 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ สนใจก็ ทักแชท add ไลน์สอบถามได้เลยนะครับผม add ไลน์ที่ Line ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผมย้ำนะครับผมที่ Line ID นะครับ 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับ ตัวนี้ก็สนใจก็ทักแชท add ไลน์โทรสอบถามกันได้เลยนะครับผม ครับผมกับแปรงถ่านนะครับ CB54 นะครับ Makita ของแท้นะครับ ราคาคู่ละ 65 บาทนะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 40 บาท ค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 50 บาทนะครับ ตัวนี้ก็สนใจก็ทักแชท add ไลน์โทรสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมก็ทริปรีวิวแปรงถ่าน CB54 Makita ของแท้ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ